ในทุกๆวันนี้กระแสบิทคอยกับเหรียญต่างๆก็มีแต่ขึ้นกับขึ้นครับเพราะงั้นเลิกซื้อกระจอไปขุดได้แล้วครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับอยากบ่นเฉยๆเหตุการณ์ความคลั่งทิวลิปนะครับความชิบหายในรูปแบบของดอกไม้มันเป็นเหตุการณ์เหมือนกับบิทคอยตามที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นี่แหละครับเมื่อเหรียญขุดครบยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญแล้วก็หยุดอะไรมาจะเกิดขึ้นผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ในช่วงยุคทองของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับมีกระแสความคลั่งดอกทิวลิปเป็นอย่างมากเมื่อมันเกิดการตั้งราคาซื้อขายทิวลิปสายพันธุ์ใหม่อย่างสูงแพงชิบหายวายวอดไปเลยครับในระหว่างกระแสกำลังพุ่งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับจู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์ฟองสบู่แตกขึ้นมาจากของที่มีราคาสูงนะครับจู่ๆในช่วงพริบตากลับกลายมาเป็นของที่ไม่มีค่าดังนั้นคนที่ซวยก็คือแมงเม่าทั่วไปเนี่ยแหละครับที่อยากจะมั่งจะมีเหมือนกับพ่อค้าผู้มั่งคั่งในเวลาต่อมาก็ถูกขนานนามว่าความคลั่งทิวลิปครับเพราะงั้นวันนี้เราไปดูความชิบหายในรูปแบบของดอกไม้กันเลยดีกว่าครับพี่น้อง ในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับได้มีศาสตราจารย์ด้านพฤกษศาสตร์ชาวเนเธอร์แลนด์กลุ่มหนึ่งได้เข้าไปศึกษาต่างประเทศนะครับที่ประเทศตุรกีแต่ถ้าเป็นอสมแถวบ้านผมก็ไปดูงานต่างจังหวัดนะครับจริงๆไปเที่ยวนั่นแหละอย่าให้พูดเลยเขาก็ได้เอาพืชพันธุ์แปลกๆจากประเทศตุรกีนะครับกลับมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์มาให้ชาวเนเธอร์แลนด์ได้รู้จักกันนะครับอันนี้เอาไปดูกันนะพี่น้องซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีดอกทิวลิปนะครับที่มีรูปร่างแปลกตาและสวยงามเป็นอย่างมากในเวลาต่อมาก็ได้กลายมาเป็นที่สนใจให้กับผู้คนจนคนทั่วไปอยากจะได้มาครอบครองกันเช่นเดียวกับแม่บ้านทั่วไปเนี่ยแหละครับที่อยากจะได้ดอกไม้สวยๆมาวางไว้ที่หน้าบ้านตัวเองให้รถเข้าออกภายในซอยนะครับถอยยากๆแต่ด้วยข้อจำกัดในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่แปลกใหม่แถมยังมีราคาที่แพงกว่าดอกไม้ทั่วไปดังนั้นเขาก็เลยตั้งราคามันไว้สูงๆแบ่งซะเลยครับแน่นอนครับว่ากระแสความต้องการมากมายนะครับแถมยังมีราคาที่สูงอีกต่างหากแต่แล้วคือหนึ่งบ้านของศาสตราจารย์คนนี้นะครับก็โดนยกเขาไปซึ่งโจรคนนี้ก็รู้ดีเป็นอย่างมากครับว่าจะต้องขโมยอะไรกลับมาสุดท้ายนั้นโจรก็เอาหน่อของดอกทิวลิปติดตัวมาด้วยครับในเวลาต่อมาจึงมีการเพาะปลูกดอกทิวลิปกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย และแน่นอนครับว่าจึงทำให้ดอกทิวลิปนะครับที่มีราคานะครับค่อนข้างถูกลงจนทำให้คนทั่วไปสามารถซื้อมาไว้ในครอบครองได้ จนกระทั่งกาลเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลานานกว่าสิบปีด้วยกันครับการปลูกดอกทิวลิปก็มีการให้เห็นทั่วบ้านทั่วเมืองเลยปลูกกันเติมๆไปเลยครับแต่แล้วจู่ๆดอกทิวลิปก็ได้เกิดโรคพืชชนิดหนึ่งขึ้นมานะครับที่เรียกกันว่าโมเสก ซึ่งโรคชนิดนี้ไม่ได้ทำให้ดอกไม้ตายนะครับแต่มันกลับไปสร้างสีแถบคล้ายๆกับเปลวไฟขึ้นมาภายในดอกไม้คล้ายๆกับเสื้อมัดย้อมขายตามตลาดนัดนั่นแหละครับด้วยสีสันที่แปลกตาแปลกใจทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นในช่วงเวลานั้นอีกแล้วครับเกิดความอยากได้ดอกไม้ติดโรคขึ้นมาซะงั้น ซึ่งมันก็ได้กลายมาเป็นที่ถูกอกถูกใจให้กับชาวเนเธอร์แลนด์เป็นอย่างมากครับในเวลาต่อมาดอกทิวลิปเปลวไฟนะครับก็ได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของความชิบหายอย่างช้าๆ เมื่อกระแสความต้องการมากมายแล้วนะครับดอกทิวลิปเปลวไฟก็ได้เกิดราคาพุ่งขึ้นมาอีกครั้งอย่างกับบิทคอยในปัจจุบันนี้แหละครับเมื่อมาถึงปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก นะครับดอกทิวลิปก็ได้กลายมาเป็นสินค้าขายกันในตลาดหลักทรัพย์ประเทศเนเธอร์แลนด์ตลาดหุ้นดอกทิวลิปนั่นเองครับซึ่งมันเป็นการค้าขายสินค้าที่แพร่หลายไปอย่างผู้คนระดับต่างๆประชาชนบางคนถึงกับเอาทรัพย์สินของตัวเองนะครับมาจำนองจำนำเพื่อมาซื้อดอกทิวลิปก็ยังมีครับด้วยความเชื่อที่ว่าภายในอนาคตภาคหน้าดอกทิวลิปจะมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นครับไม่จบไม่สิ้นแต่หารู้ไหมว่านี่คือความชิบหายของเนเธอร์แลนด์แท้ๆครับ มีการเสนอที่ดินจำนวน สิบสอง เอเคอร์เพื่อแลกกับหน่อทิวลิปเปลวไฟหัวเดียวและยังมีสินค้าต่างๆที่เขาพากันมาแลกมากมายด้วยกันครับแถมยังมีชาวบ้านจำนวนมากมายที่เอาที่ดินบ้านของมีค่าทุกอย่างนะครับขายเพื่อมาแลกกับการซื้อดอกทิวลิปที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรได้ครับ ในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับมีการขายดอกทิวลิป สี่สิบ หัวเป็นเงินจำนวนกว่า หนึ่งแสน โฟรินหนึ่งโฟรินนะครับมีค่า สิบจุดสองแปด ยูโรนะครับเทียบกับค่าเงินยูโรในปี สองพันสอง นั่นจะเท่ากับ หนึ่งล้านสองหมื่นแปดพัน ยูโรในปัจจุบันนี้ครับและในช่วงเวลานั้นงานช่างระดับฝีมือที่เก่งสุดๆหาใครทำตามได้ยากมีค่าแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โฟรินต่อปีครับดังนั้นเงินแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โฟรินจึงไม่สามารถซื้อดอกทิวลิปได้จะต้องเก็บเงินเป็นชาติครับกว่าจะซื้อได้ เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนร่ำรวยเป็นอย่างมากและกระทันหันเมื่อมีเหยื่อล่อตาล่อใจอยู่ตรงหน้าครับก็ทำให้คนทั่วไปก้าวขาเข้าไปร่วมในการค้าขายในตลาดทิวลิปผู้คนต่างคิดว่าความต้องการดอกทิวลิปจะไม่มีวันจบสิ้นต่างคนต่างซื้อทิวลิปไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามครับราคาไหนก็ยอมจ่ายทำให้ผู้คนทั่วโลกพากันหลั่งไหลมาอย่างประเทศเนเธอร์แลนด์เพียบครับเพื่อมากว้านซื้อดอกทิวลิปความยากจนจะอันตรธานหายไปในประเทศเนเธอร์แลนด์ขุนนางพ่อค้าเกษตรกรช่างเครื่องยนต์กะลาสีคนรับใช้ขุนนางหญิงรับใช้แม้กระทั่งคนกวาดปล่องไฟเองก็ยังต้องมาซื้อดอกทิวลิปครับ ความต้องการดอกทิวลิปก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับกะลาสีเรือได้รับคำสั่งให้ขนสินค้าไปยังเมืองต่างๆเขานึกว่าดอกทิวลิปเป็นหัวหอมนะครับแต่กว่าที่จะรู้ตัวไปนั้นก็สายไปซะแล้ว กะลาสีเรือเอาดอกทิวลิปไปผัดกินครับพ่อค้าและครอบครัวต่างวิ่งตามเรือเพื่อไปเตือนเรื่องดังกล่าวแต่ก็ไม่ทันการสุดท้ายนั้นกะลาสีเรือโดนจำคุกไปครับเพราะไม่มีเงินจ่าย จนกระทั่งปลายปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก นะครับหายนะของดอกทิวลิปก็มาถึงกระแสความต้องการของดอกทิวลิปเปลวไฟก็เริ่มน้อยลงไปทุกทีเมื่อมันไม่มีคนไหนกล้าจ่ายเงินซื้อดอกทิวลิปที่แพงเกินไปอีกแล้วครับและเมื่อมันหาคนซื้อคนใหม่ไม่ได้ครับทำให้คนดองทิวลิปนะครับก็เริ่มเป็นกังวลสุดๆกับราคาที่ตกต่ำเพราะมันไม่มีคนซื้อรายใหม่นะครับเข้ามาเลยมีแต่คนซื้อหน้าเดิมๆเท่านั้นครับภายในตลาด จนกระทั่งเข้าสู่เดือนมกราคมปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ราคาดอกทิวลิปก็ยังคงที่ไปเรื่อยๆเกือบ ยี่สิบ เท่า แต่แล้วกลุ่มผู้ค้ารายใหญ่ในตลาดนะครับ เริ่มเห็นช่องทางขาลงแล้ว คืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปนะชิบหายแน่นอนเลย ตลาดเริ่มเงียบ กลุ่มพ่อค้าที่ถือดอกทิวลิปมากมายภายในนั้นนะครับ พากันเทขายในราคาที่ถูกกว่าชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านที่เห็นของถูกๆอย่างนี้นะครับ พากันช้อนทิวลิปเพียบเลย แต่หารู้หรือไม่ครับว่าการที่พ่อค้ารายใหญ่เทแบบนี้นะครับ เริ่มทำให้คนอื่นพากันเทขายบ้างแล้ว ผู้คนพากันตกใจอย่างกับไฟลามทุ่งนะครับ สุดท้ายนั้นทำให้ราคาดอกทิวลิปเริ่มดิ่งลงเหวไปเกือบ ยี่สิบ เท่า และยังเป็นผลที่ทำให้นักเก็งกำไรในตลาดหลักทรัพย์ซวยไปด้วยครับ ส่วนประชาชนหรือนักเทรดหน้าใหม่นะครับ ไม่รอดละครับบอกเลย ด้วยราคาที่ตกฮวบฮาบแบบนี้นะครับ เปรียบเสมือนกับภาวะฟองสบู่แตก ผู้ขายบางคนเหลือแต่สัญญาภายในมือที่มีค่าแค่หนึ่งในสิบที่ซื้อมา บางคนมีดอกทิวลิปหนึ่งร้อยหัวนะครับ แต่มีค่าเพียงแค่เสี้ยวเดียว หลังจากนั้นมาก็เริ่มมีการหาแพ้รับบาปแล้วนะครับ พากันไล่หาตัวป่วนที่ทำให้ตลาดดอกทิวลิปชิบหาย นักเก็งกำไรก็พากันตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมานะครับ แถมยังมีการเรียกร้องให้ทางรัฐบาลออกเงินช่วยเหลือ รัฐบาลก็เลยตามน้ำนิดหน่อยนะครับ ด้วยการจ่ายเงินช่วยเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บางรายนะครับเสียหายไปมากกว่านั้นนั่นก็คือสัญญาครับ เขาก็ได้มีการรวมตัวไปฟ้องศาลเรียกค่าเสียหาย แต่ศาลนั้นก็ให้เหตุผลเดียวกับการพนันทิวลิปนะครับ ความคลั่งดอกทิวลิปในช่วงเวลาดังกล่าวถือว่าเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะครับ แต่ที่หนักที่สุดก็ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ อันเป็นผลที่ทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศดังกล่าวนะครับ ต้องหยุดนิ่งเป็นระยะเวลานานกว่า สิบ ปีด้วยกันกว่าจะกลับมาคึกคักกันใหม่ ความคลั่งดอกทิวลิปก็เปรียบเสมือนกับของใหม่ๆภายในบ้านเรานั่นแหละครับ พี เอส ไฟว์ นะครับ เปิดตัวในช่วงแรกๆก็เกือบแสน การ์ดจอราคาโดดไปสามเท่า จตุคามรามเทพก็เริ่มหายไปในสังคม สิ่งเหล่านี้อาจจะเตือนสติพ่อแม่พี่น้องได้เป็นอย่างดีครับ ว่าควรใช้สติในการลงทุน อย่าบ้าคลั่งอย่างไร้เหตุผล แต่ของมันต้องมีครับ สุดท้ายนั้นชิปหายมาเยอะครับ เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง